สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแรกค่ะ มากินแกงขี้เหล็กนะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหลายค่ะ คิดว่าอ้อยสิกินผู้เดียวเพราะหยัง กินผู้เดียวแต่ว่าก็มื้อนี้วันเสาร์ค่ะ มื้ออื่นวันอาทิตย์ก็สิได้อุ่นกินนำพร้อม เพราะว่าอยู่บ้านบ่พากันมากินแกงขี้เหล็กที่ที่ใส่กะทินะคะอาอ้อยใส่กะทิพร้อม ที่จริงอาอ้อยมักกินแกงขี้เหล็กใส่กะทินะคะ แต่ว่าคุณยายบ่มักนะคะหลานๆน้องสาวก็บ่มักค่ะ แต่ว่าดีเจโจมักอยู่ลืมลืมดีเจโจมักกินกับอาอ้อยนะคะยานางนี่บ่แกะออกจากถุงค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้ก็พริกแกงนะคะ ได้กะทิกล่องค่ะพี่น้อง ปกติอาอ้อยจะเอากะทิที่เขาเจ้าคั้น คนที่เคยขายประจำอยู่ตลาดแกเลิกขายแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยได้มาเอากะทิกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดแกงขี้เหล็ก กินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง เตรียมข้าวสวยไว้เลยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนตอนแลงค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ แกงขี้เหล็กค่ะ ใส่กะทินะคะ เคี่ยวกะทิก่อนค่ะพี่น้อง ไฟอ่อนๆบ่ต้องให้กะทิแตกนะคะ หลอดไฟดีโจดีเจโจยังบ่มาเฮ็ดให้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาพริกแกงลงนะคะ นี่พริกแกงลงแล้วเคี่ยวไฟ เอาอ้อยบ่ได้เปิดไฟแห้งเพราะย่านกะทิมันแตกค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าขอว่าให้กะทิเฮาบ่ต้องให้มันแตกค่ะมันแตกมันขึ้นมันค่ะ ให้กะทิมันสุกจักวางอาอ้อยก็จะเอาหมูสามชั้นลงนะคะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำยานางผักขี้เหล็กนี่ เป็นหยังคือมัก เป็นหยังคือต้องเฮ็ดใส่กะทิมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ผักขี้เหล็กได้ดอกมันค่ะพี่น้องโอ้ได้หมากมันนี่เอาอ้อยมากินหมาก เวลามาแกงกะทิมันจะแซ่บนะคะพี่น้อง เดือดแล้ว หมูสามชั้นลงเลยค่ะพี่น้องบ่หลายหม้อน้อยหม้อบ่ใหญ่นะคะใส่เวลาจักวางจ้ะให้หมูสามชั้นมันสุกจักวางกันค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็จะใส่รสดีนะคะ รสดีเพราะว่าพริกแกงเขามันจะเข้มอยู่แล้วแล้วก็ตามด้วยผงนัวค่ะ มักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายนะคะ ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลนิดนึง เคี่ยวค่ะพี่น้อง หมูสามชั้นก็ ใกล้จะสุก ให้มันสีบวมๆจังหน่อยค่ะพี่น้องวันนี้เอาอ้อยกะสิเอา ยานั่งใส่กับน้ำยานั่งใส่กับพี่น้อง ซื้อจากตลาดมาเอาใส่ตู้เย็นไว้ เทลงเลยค่ะพี่น้อง น้ำยานางนะคะ น้ำยานาง ให้มันเดือดได้จักวางอ่ะอ้อยก็จะเอา ผักขี้เหล็กลงค่ะพี่น้อง ใส่เวลาจักวางก่อนนะจ๊ะ มันจะบ่ค่อยมีสีสัน หลายดอกพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งอาอ้อยบ่บ่เฮ็ดพริกอันน่ะ พริกแกงให้มันขึ้นมันค่ะ ให้มันเดือดเดือด เสร็จเราก็จะเอา ผักขี้เหล็กลงละ ทากินเลยพี่น้องเริ่มหอมละมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เดือด เอาอ้อยก็ใส่แมสคือเก่าค่ะพี่น้อง หม้อเดือดเดือดจักหน่อย มื้อนี้ฝนตกเด้พี่น้องฝนตก ตื่นแต่เช้ามาอาอ้อยกับไปตลาดไปซื้อ ตองมาห่อหมูยอค่ะพี่น้องส่งลูกค้า วันหยุดอากาศดีนะคะฝนตกนะคะอุดร ตกบ่แห้งดอก โอ้ยเปิดแก๊สแห้งเลย ใส่เวลาจักหน่อยเลยค่ะพี่น้องให้หม้อมันเดือดนะคะ ใส่หมูสามชั้นแซ่บตะนายเด้อพี่น้อง ดีเจโจนี่มัก มัก มักกับอาอ้อยอยู่เฮ็ดยามใดก็ได้กินสองคนล่ะ เพราะว่าหลานกินบ่เป็นมันเป็นผักสีเขียว คุณยายบ่มักเพราะว่าใส่กะทิ น้องสาวก็บ่มักเพราะว่าใส่กะทิ เขามักกินแบบลาวๆ ตอนนั้นนั่นเขาจัดงานอยู่ทุ่งศรีเมืองพี่น้อง เขาเขาแกงขี้เหล็กนี่ใส่หม้อนี่คือกะละมังนี่พี่น้อง เขาเอากินกับขนมจีนแซ่บแซ่บแหม เอาราดขนมจีนกินกับพี่น้องแซ่บหลาย แต่ว่าเขาเจ้าใส่พริกแกงพริกแกงเขาสีเขียวเด้ แต่อาอ้อยบ่มักพริกแกงสีเขียวอาอ้อยมักสีแดงนะคะพี่น้อง คนเฮามักบ่คือกัน เกียดเอาอ้อยเปิดบ่แห้งวะ เดี๋ยวอ้อยเบิ่งแก๊สใหม่ก็ได้พี่น้อง แก๊สก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวพี่น้องเอาอ้อยดูถังแก๊สจากเบิดกันเด้อ พี่น้อง หม้อเดือดแล้วค่ะบัดที่นี่ เมื่อกี้ว่าหม้อไฟก็มีอยู่นะ แต่มันคืออ่อนแท้ว่าซั่นที่ไหนได้แก๊สหมดพี่น้องเอ้ย มึงดูพุ่นเอาวึดๆเลย นี่แหละ ให้มันเดือดเดือดจังซี่เลย พอเดือดแล้วแล้วเอาอ้อยก็สิเอา คุณเหล็กลงค่ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กนะคะเทลงเลย นี่พี่น้อง ใส่หมูสามชั้น น่ากินบ่พี่น้อง ผักขี้เหล็กนี่เวลาอาอ้อยซื้อมาจากตลาด อาอ้อยสิมาข้างหม้อเดือดเดือดเสร็จแล้วอาอ้อยก็จะเทลง น้ำหนึ่งค่ะพี่น้อง เสร็จเลยถ้าเราต้มโดนนี่มันสิส้มแล้วค่ะผักขี้เหล็ก หม้อเดือดเดือดนี่ทิ้งลงเลยค่ะ หรือเราไปเก็บมาจากต้น รูดเก็บใบอ่อนเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ ข้างหม้อไว้เดือดเดือดเลยค่ะพี่น้อง หยุมลงเลยเราก็บ่ต้องมาต้องมันปล่อยไว้ แต่ว่าใส่น้ำหลายๆ
เอาโจมาแล้ว
อืม ลุงโจมักเป็นหยังราดใส่ข้าวเจ้า
มาพอดีเลยลุงโจ
อืม ร้านก็เฮ็ดกับหนูทำอะไรนะกะเพราหรืออะไรนะ
ไม่ครับไอ้ผัดเนื้อมักกะเลเนี่ยไอ้ผัดเนื้อ
เพิ่นสิเฮ็ดหยังกินเพิ่นบ่ล่ะเบิ่งคลิป เราสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินเพิ่นบ่กินกับแม่อ้อย กินบ่เป็นค่ะร้าน ร้านอยู่บ้านนี่สิกินอิหยังถามก่อนเด้ต้องโหวตกันว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยังก็คือจานเดียวหมู่บ้านก็ผัดซีอิ๊วค่ะพี่น้องหมู ซ้ำบักใหญ่เลยลืมนึกถึงพี่น้องแหม ยากหลายอย่างมื้อวานน่ะ เสียงมาแล้วพี่น้องดีเจโจ เดี๋ยวพักจากวางนึงค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยมาเตรียมถ้วยนะคะ เดือดแล้วค่ะบัดนี้ เดือดแห้งบัดยังบัดนี้ โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมากนะคะ หมูสามชั้น เฮ็ดแบบกินง่ายๆค่ะพี่น้องเอาไว้ ชิมกันค่ะ ชิมกันนะคะ ปิดแก๊สค่ะพี่น้อง ปิดแก๊สนะคะ เป็นที่แซ่บป่ะพี่น้อง พูน ผักขี้เหล็กกินแล้วมีประโยชน์ ดีต่อร่างกายนะคะ ไปพี่น้องเตรียมข้าวเจ้า เดี๋ยวอ้อยตักเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ฝุ่นยังควันออกอยู่เลยจ้ะ เดี๋ยวเรามากินน้ำกันนะคะ เตรียมถ้วย ข้าวสวยไว้ทาเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ